สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศนะครับประเทศนี้ก็ชื่อว่าประเทศตุรกีนะฮะ อยู่ที่จังหวัดเดนิสลีนะครับ ตรงจุดที่เราจะไปเที่ยวเราจะเรียกว่าปามุคคาเล่นะครับมันจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันดูนะครับ ในระหว่างการเดินทางเราเดินทางกันในช่วงเช้านะครับเราก็จะมีบอลลูนนะฮะลอยให้เราเห็นสวยๆแบบนี้นะครับก่อนที่จะถึงสถานที่ปามุคคาเล่นะครับ ปามุคคาเล่นะครับหรือว่าปราสาทปุยฝ้ายนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะฮะอันดับต้นๆของประเทศตุรกีนะฮะที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ด้วยภาพคุ้นตาคือน้ำสีฟ้าใสในแอ่งสีขาวที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆ สวยงามนะฮะเหล่านี้เป็นแหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติ ที่ถูกค้นพบโดยชาวโรมันเมื่อหลายพันปีมาแล้วนะฮะแล้วก็เป็นสถานที่นะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ด้วยครับ ปามุคคาเล่นะฮะเป็นเนินเขาหินปูนสีขาวความยาวประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะฮะตั้งอยู่ในจังหวัดเดนิสลีนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสปานอกจากเป็นพื้นที่ที่มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ ที่มีชื่อเสียงจำนวนมากนะฮะเนินเขาหินปูนสีขาวที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆนะครับจนถูกเรียกว่าเป็นปราสาทปุยฝ้ายนะฮะเหล่านี้เกิดจากน้ำพุร้อนนะครับที่นำแคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะมาตกตะกอนนะครับด้วยลักษณะทางธรรมชาติที่โดดเด่นไม่เหมือนที่ใดในโลกนะฮะปามุคคาเล่นะครับจึงได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกนะครับร่วมกับเมืองโบราณนะครับชื่อเมืองว่าเฮียลาโปลิสนะครับซึ่งตั้งอยู่บนปามุคคาเล่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ ปามุคคาเล่นะฮะเป็นแหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติที่เกิดจากความดันนะครับความร้อนใต้ผืนดินที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะฮะแหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติเหล่านี้เกิดจากการปะทุของน้ำและมีแคลเซียมนะฮะไฮดรอกซันคาร์บอเนตนะฮะออกมาผนวกกับพื้นที่บริเวณ นี้มีการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกอยู่บ่อยครั้งนะครับจึงก่อให้เกิดเป็นแหล่งบ่อน้ำพุร้อนจำนวนมากนะฮะ ว่ากันว่านะครับน้ำพุร้อนที่นี่นะฮะมีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ปี โดยตะกอนที่ไหลมาได้ฝังตัวทับถมกันจนเป็นตะไคร่น้ำสีขาวนะครับและกลายเป็นปราสาทปุยฝ้ายเช่นที่ปรากฏนะครับส่วนน้ำสีฟ้าใสราวกับแสงตกตกนะฮะกระทบกับกระเบื้องหินอ่อนนั้นเกิดจากน้ำร้อนนะฮะที่ทำปฏิกิริยากับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และสูญเสียความร้อนนะครับเมื่อก๊าซสัมผัสกับอากาศนะครับจึงทำให้แคลเซียมนะฮะคาร์บอเนตตกตะกอนนะฮะพื้นน้ำในบ่อน้ำพุร้อนเหล่านี้จึงมีสีฟ้าสดใสสวยงามนะฮะและเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถแช่น้ำแร่ธรรมชาติที่นี่ได้ด้วยนะครับ ปามุคคาเล่นะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นตลอดทั้งปีในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับคือระหว่างเดือนกันยายน จนถึงเดือนพฤศจิกายนและในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับก็คือจะอยู่ในอยู่ในระหว่างช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่มีน้ำเต็มทุกบ่อนะฮะและอากาศไม่ร้อนหรือหนาวจนจนเกินไปนะครับจึงเหมาะสำหรับการมาเที่ยวป่าปุกคาเล่เป็นที่สุดนะครับในช่วงฤดูร้อนนั้นน้ำจะค่อนข้างแห้งนะครับแล้วก็อากาศก็จะร้อนอบอ้าวนะฮะส่วนฤดูหนาวนะฮะอากาศก็จะหนาวเย็นจนเกินไปนะครับ มีทั้งความหนาวจากลมและจากหิมะเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้นะครับอยู่ติดกับทะเลนะฮะแต่ถ้าหากนักท่องเที่ยวไม่ได้มีเงื่อนไขในเรื่องของสภาพอากาศที่หนาวการเดินทางมาเที่ยวปามุคคาเล่ในฤดูนี้นะครับก็จะได้สัมผัสกับความสวยงามในบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณไม่ควรพลาดนะครับเมื่อคุณได้มาเที่ยวที่ปามุคคาเล่นะครับซึ่งที่นี่นะฮะได้ขึ้นชื่อเรื่องของบ่อน้ำพุร้อนจากธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมีเวลานะครับจึงไม่ควรพลาดที่จะลองลงไปแช่น้ำพุร้อนซึ่งเต็มไปด้วยแร่ธาตุนะครับโดยเชื่อกันว่าแร่ธาตุจากน้ำพุร้อนที่นี่นะครับจะช่วยบำรุงผิวพรรณนะฮะการไหลเวียนของโลหิตช่วยผ่อนคลายความอ่อนเพลียให้กับร่างกายนะครับการแช่ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะครับนักท่องเที่ยวสามารถนุ่งกางเกงขาสั้นหรือว่าสวมเสื้อยืดลงไปแช่ได้เลยครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจนะฮะกดติดตามช่อง YouTube ช่องไร่แตงทองมิวสิกให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ